สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะ เอาวันนี้ป้าเปียกมาวันนั้น เพิ่งจะบานนิดเดียวเอง ตอนนี้บานสองช่อแล้ว เดี๋ยวถ้ามันบานเยอะๆก็จะมาเก็บภาพอีกนะคะสำหรับแววมยุรานะคะ ตอนนี้ตามไปดูคุณลุง ตอนนี้คุณลุงจะพาอาจารย์ไปเก็บมะม่วงนะคะ รกมากเลยเมื่อเช้านี้จะให้น้องปอมมาตัดแต่เครื่องตัดหญ้ามันไม่ติด โอ้โห รกมากเลย
ขันเอาเผลอนี่โลนตัวนี่
ร่วงทิ้งหมดเลย เสียดายเนาะ เนี่ยมันรกไม่รู้ชวนอาจารย์มาทำไมหลวงตาก็มาเก็บเองก็ได้
เอาลูกโอ้ยนี่นี่อาจารย์เอาลูกโตๆมันแก่แล้วล่ะอาจารย์เอาไป
อาจารย์ เก็บให้ดูสักหน่วยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกไหนลูกไหน
เอาลูกไหนก็ได้
จะเก็บภาพ
ลูก
โอ
ลูก
้
อู
ลูกที่มันไม่มีแมงนะอาจารย์
้นี่อาจารย์ได้มาเก็บมะม่วงจากต้นเองเลยนะคะ
มันมีแมงเอาลูกที่ไม่มีแมงอาจารย์เอาไปกรุงเทพด้วย นี่นี่นี่
หัว
เอาลูกที่มันแข็งๆนะอาจารย์
ลูกใหญ่นี่
หัวนี่บ่
เออ
เอาลูกที่แข็งๆถ้าลูกนิ่มๆมันจะเน่า
แล้วก็ นี่นะนั่นนี่ลูกคู่กัน่ลูกใหญ่อยู่นั่นเอา
นี
ลูกใหญ่
ตัวใหญ่เอาลูกใหญ่อาจารย์ไปบิด
โอ้ยเท่าหน้าเลย <laughs> ลูกโตเท่าหน้าเลย
บิดเอาเอง อยากได้กี่ลูกก็เอา เออนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอานี่บ่
เออนั่นน่ะตัวตัวยังซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพสวยๆเนี่ย
เอองามหน่วยนี่งาม
อ่าติโถไม่เห็นคนเก็บไม่เห็นคนเก็บ
บิดเลยบ่ ฮะ
บิดเลย
เอา
ไม่เห็นคนเก็บ <laughs> เห็นหน้าคนเก็บ
เออ
โอ้ยหมดไงล่ะ
โอเคเนาะ
นี่ ไอ้ลูกนี้ด้วยเลยอาจารย์
ลูกนี้ก็สุกแล้ว
ฮะ
ใหญ่ไหม
เอานี่ไม่ใหญ่เอาไว้ก่อน
มันมันหน่วยหน่อยบ่เอาเนาะ
อ๋อ
ให้มัน
มีอีกลูกใหญ่นี่
เลือกเอาหน่วยใหญ่
นี่หัวนี่ใหญ่ปานใดนี่
ๆระวัง
นี่บ่
แถวหมู่นี่
ระวังยางด้วยนะคะ
เพราะว่ามัน เห็นลูกแดง
เออระวังยางด้วยเด้อ
ใหญ่ เห็นลูกทั้งพี่ลูกทั้งพี่
อุ๊ย
เอออย่า
รีบเก็บหน่อยก็ดีนะยุงน้อยมาแล้วอ่ะ
นี่จานนี่นี่นี่ นี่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 
ฮะ
นี่
บอดูเนาะ
งามบ่นี่
คือปี
งามอยู่
ฮะ
งามอยู่
คือปีกล้วยเลยนะ
อืม
โอ้
เอาเลยนะ
บอเด้อครับพี่น้อง
อืมเอาปิดเอา
นี่ มดแดงแฝงม่วง
เออ
<laughs> ว้าว
มาบ้านนี้เอามาใส่ถุง
รีบเก็บก็ดีนะยุงเยอะค่ะ
พาไปดู
ยุงน้อย
พันธุ์ใหม่อีก นะทั้งท่านทั้งลาง
อันเอ้ยเขาเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้น้ำดอกไม้สีม่วงค่ะ
อ่ะ
อ๋อ
แล้วพาไปเบิ่งแอปเปิลบัน
ตามันมีลูกนิ่มไหมข้างล่างถ้าลูกนิ่มไม่เอานะเดี๋ยวมันเน่า ไปดูเอ้ารก มันรกอุ้ยอันนี้ไหม ลูกเยอะ
มามามา
มะม่วงหาว
มามา
ตามไปดูนะคุณลุงจะพาไปเก็บต้นไหนอีกนี่ โอ้
เนี่ย
รกเหมือนกันนะเนี่ย
มะขามผมมาเอา
ลงไปยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
เป็นดอกใหม่นะเห็นดอก
คุณลุงจะพา
ได้
อาจารย์ไปเก็บไอ้ ในสวนนะคะ
เรียนแล้วดอก
อุ้ยดูสิเนี่ย หญ้าเป็นตะเลี้ยงวัวมากเลยพี่น้อง
ออกไปเมื่อวานเนี้ย
งาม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 
ลูกมันถูกแต่เป็นอีก
หญ้ามีแต่กองงามๆอุ้ย ถ้าเลี้ยงวัวมันก็ไม่พอกินหรอกว่า
เปรี้ยวแท้เลยเปรี้ยวครับเปรี้ยวนะ อันนี้ช่วงนี้น้ำดอกไม้ปีนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเป็นหรอกครับ
ปีนี้มันไม่ค่อยติดลูก
แต่เนี่ยตอนนี้ก็เป็นสามรอบแล้ว
มันแล้ง
อ้าว
พิเศษ
อันนี้อีกแบบนึง
เออ ตัวนี้คือ
โอ้โหมีนิดเดียวเองเหลือนิดเดียว โอ้ยจะมันผ้าอาจารย์มนลงมามิตรน้ำผีหมอบเนี่ย
มา มาถ่ายน้อยเนี่ยเอา
โอ้โห
เลือกเอาพิเศษหัวล้นทิมนะ หน่อยหนึ่ง ล้น
ที่ดิฉันว่าโอ้โหไม่ใช่อะไรนะยุง
เอาได้ สวยงามมันใจ
ยุงก็เยอะนะคะ
มาดูครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ลูกอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้มันยังกว่าพันอะไรนะ
<laughs>
พันยังกว่า
อาร์ทู อี ทู
อีทู
มะม่วงอีกชนิดหนึ่ง
อาร์ ทู อี ทู พาอาจารย์มาเล่นสวนชมจันทร์มาเที่ยว
ลูกใหญ่ครับ
ค่ะนี่อาจารย์
นั่นลูกนั่นจานนั่นลูกนั่นด้านนั้นอีกลูกหนึ่ง
เนาะ
เอาไป
นี่เนาะ
สองลูก
โอ้ยพอแล้วเด้อ
เออเอาเอาเอาไว้ให้บิชอปสองลูก <laughs>
เดี๋ยวจังไปอันนี้เอาจังไปเลือกเอา เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
ถ้าทางก็เก็บเลยตา
พอพันพยายามบอบอมันไว้นี่กะก้อนหมดแล้วนี่ นี่ก็พันงาสร้าง นี่พันพิเศษงางาช้าง
อาช้าง
แต่ว่าเห็นมาเขาเอามันบ่ทันมันก็เน่าเนี่ย
โอ
โอ
เสียดาย้นะ
้
เป็นอย่างนี้
อาจารย์เอา
มีสักลูกไหมที่มันไม่เน่าอ่ะตา
เอาลูกนี้ครับนี่ ลูกนี้ งาช้างอาจารย์เอาเอา เออ
ช้างอันนี้
บิดเลย
งาช้าง
ลูกใหญ่ครับพี่น้อง
เด็ดเลย ครับ
<laughs>
งาช้าง ตอนนี้ก็เอาไม่ทันเน่าเน่าแล้วเห็นไม่
ว้าว
โอ้ถ้าไม่ทันก็จะเสีย
ทิ้งไป ไม่เป็นไร
ถ้าปีไหนมันเยอะๆนี้จะชวนอาจารย์มาเก็บ
กำลังมันกำลัง
อืม
มันต้นเล็กอยู่ ต้นยังไม่ใหญ่ก็เน่าปีนี้ก็เป็นเยอะอยู่นะ
จะได้เนาะ
แต่เอาไม่ทันมันเน่าครับ
มันร่วง
เรามาคือมีไม่แต่ไฟมันไม่หนอมันร่น
ตา
ทิม
ยุงน้อยเยอะมากเลย เอ่อถ้ามีมะม่วงแก้วด้วยไหมเอาไหม
แก้วอาจารย์นั้นไปไม่ไหวแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นัก
ครับ
เชิญค่ะ
นี่ก็มีแต่ด้านโน้น
ครับ
เป็น
มะม่วงเขียวเสวยมันไม่ทันมันเน่าหมดก่อน
พันธุ์ มันยังใหญ่นะอาจารย์ใหญ่เหมือนกันนะโอ้
มันร่วง ตาจะพาอาจารย์บุกไปไหน
มาทางนี้ อันนี้มะม่วงแก้วก็ ต้น กินได้อยู่ แต่มันไม่ค่อยเอา
แต่ก่อนนี้เขียวเสวยนี่มันเยอะมากเลยเป็นใหม่ๆไหมอาจารย์ก็ได้ขายเมื่อก่อนนี้
ล้นเนาะ
มันเยอะแต่ตอนนี้มันต้นมันแก่ด้วยแล้วมันก็แล้งมันไม่ติดลูกปีนี้
มะนาวโดนฝนก็โอเคละนี่ฟื้นนะ น้ำดอกไม้ต้นนี้ก็มีอยู่แต่ก็จะออกอาการแมงเหมือนกันครับ
อ่าถ้าแมงไม่เอานะ
ได้ อันนี้ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับต้นมันพวกนี้
คุณลุง ไม่ต้องเข้าไปแล้วมันยุงเยอะ
นี่ไง
มีอยู่เหรอเออถ้ามีมะม่วงให้เก็บค่อยเข้ามาค่อยหน้าเข้า
อันนี้ก็พันธุ์อะไรนะ
นี่
คนละพันธุ์นะ
อันนี้เขียวใหญ่ค่ะ
เขียวใหญ่
นี่เขียวใหญ่
อันนี้ โอ้เน่าล่ะ
อันน้องไม่เอาหรอกค่ะคุณลุง
เออมันไม่ได้มาเอามัน
ช่างมันเถอะมันเน่าแล้ว
มันมันเสียดาย คุณอ่ะ เราเราไม่ไม่ไม่เอาไม่ทัน
อืม มันไม่เยอะอีกแหละปีนี้ไม่เป็นไร
นี่ก็เน่า แล้วหมดไหมก็เน่าเอาไม่ทัน
คนไม่ค่อยได้เข้า ตอนเขียวเสวยนั้นโอ้โหเน่ามากเลยร่วงหมดแล้วไป
โอเค
ไปเถอะคุณลุงมันยุงเยอะ
โอ้ ได้อยู่อันนี้ได้ค่ะอาจารย์ ยังไม่เน่า พอดี
เออถ้ามันไม่เน่าก็เอาแต่ถ้ามันเน่ามัน
เอาได้
นี่ลูกหนึ่งคุณลุงนี่ลูกหนึ่งเอาแน่นี่ ลูกสองลูกนี่
มันถ้าเราไม่เอาก็จะเสียหมดแหละครับ
เออนั่นแหละ สอยลงไปโลด แต่ถ้าลูกลูกเน่าก็ไม่เอาอ่ะ
ก็เป็นหลายรอบแล้ว
สงสัยไม่ชอบมาแล้วมั้งเสียงหมาเห่า
ไปพอละไปพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวละถุง
เนี่ยนี่
เอามา
อุ้ยอันนี้มันอยู่ข้างล่างนี่ขอจับหน่อยนะ
ยัง
นะนี่ นี่ป้าเปียกจะไม่
เน่าบ่ โอ้
นี่ป้าเปียกได้จับมันถึงมันอยู่ข้างล่างแล้วป้าตัวเตี้ยนะคะมันอยู่ข้างล่างป้าก็จะเก็บซะเลยนี่เออโห
มาแล้วกัน ไปนี่
แต่ถ้ามันไม่รกแล้วยุงเยอะมันจะสนุกกว่านี้เนาะ
โอ้เขามาเขามาทั้งเรา
อะ
โอ้ หมดแดง
ว้าวนี่พาอาจารย์มาเลาะสวนนะคะ
มะนาวก็เริ่มแล้วมีดอกแล้วออกดอกออกลูกแล้ว อันนี้อันนี้เห็ด ส่วนย่างเห็ด
อันนี้ต้นยาง
ต้นย่างที่
ยางนา เดี๋ยวอีกหน่อยถ้ายางนาโตมีใบร่วงก็ เห็ดเยอะแยะเขาว่า
ใช่
เขาเอาเชื้อใส่มาให้ด้วยเขาบอก คนขายมา
เนี่ยหญ้าเลี้ยงวัว
แต่ถ้าเลี้ยงจริงๆมันก็ไม่พอกินนะคุณลุงเขาว่า
ว่าได้ปลูกยากเลยปิวมา ปลูกปิวมาเอง
ไม่ปลูกยังไงเราปลูกตรงนั้น
ปลูกอยู่คน หมู่นี่บ่ได้ปลูกปิว
นั่นแหละมันปลิวมาเพราะจากที่เราปลูกเอาไว้นั่นแหละ ว่าจะเลี้ยงงัวตอนแรก
มาเอาเลย
เอาทำไมพามุดมาตรงนี้แล้วจะไปได้ไหมคะเนี่ย บักม่วงซ้อนนี่บ่ตา ต่อให้อาจารย์เนี่ย
เอ้ยจะเอาไปบ่ได้แล้ว
โอ้ยพอแล้ว
เอาไปบ่ได้
หลาย
หลายอยู่นะ จอน มาเข้ามา
เอาปิดไว้เดี๋ยวหมาน้อยมันออกไป
อ่าเราคิดบ่
ค่ะ อันนี้ปฏิบัติการสู้ภัยแล้งด้วยนี่
แต่สุทธิ แต่สุทธิพัฒน์มาเห็นแล้วว่าจะเฮ็ดเวทีบอกว่า
<laughs> ปล่อยยังมาอยู่ปล่อยว่าเสียเวทีมาตั้งก่อนนั่นองค์สิมาแล้วมา ซ้ำว่าคันมีถังน้ำ <laughs> อันนี้ป้าก็พาไปเดิน ชมสวนเนาะ ไปเก็บมะม่วงพาอาจารย์ผอ.พระกิจธรรม อดีตท่านก็เป็นบิชอปด้วยนะคะ ท่านอาจารย์ทวีปพาไปเก็บมะม่วง แต่ท่านมีภาระ ที่จะต้อง รีบกลับในคืนนี้เสียดายอยู่เนาะ ตอนแรกก็ว่าจะไปกับคุณลุงพรุ่งนี้ด้วยไปทำงานที่อุดรกัน แต่ท่านมีภาระธุระก็เลยต้องกลับก่อน <sighs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ